เห็ดเผาะจ้าเห็ดเผาะเห็นบ่ค่ะเห็นบ่นี่เห็นบ่เห็นบ่นี่นี่นี่เห็นบ่เห็นบ่นี่ นี่นี่เห็ดเผาะนี่ นี่เห็นบ่อ้าวยายแดงยายแดง ใสใสใสหาเบิงหาเบิง อุ้ยหมักหลายหนึ่งหมักหลายหนึ่งพี่พี่อุ้ยอุ้ยยายแดงยายแดงพี่ค่ะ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 นี่อันหนึ่ง นี่อันหนึ่งนี่อันหนึ่งนี่อันหนึ่งนี่นี่นี่ค่ะอุ้ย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  อุ้ยนี่นี่เอาเลยเอาเลยเนี่ยนี่นี่นี่อันหนึ่งยายแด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 งมาเลิกขวนเอ้ยอีพ่ออีเมนี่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 ยายแดง เอาหมวกเอาหมวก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 เอาใส่เอาใส่โอ๊ยอย่าจุ่มอย่าคันเขาสิแนมเห็นเขาสิแนมเห็น เอาแม่เอาแม่อย่าปากอย่าปากมึงมาเด้อขวัญเอ้ยอีพ่ออีแม่อีลูกอีเต่าเอ้ยพี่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 แนมเบิ่งค่ะแนมเบิ่งค่ะแนมเบิ่งค่ะ พูดค่ะพูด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  โอ้ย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  วันนี้พ่อแม่เอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ยอีพ่ออีแม่โอ้ยย่างมาจบเจือย่างมาเห็นหมู่หนึ่งจบเจือย่างมาบ่เห็นยายแดงจะเอาบ่เบิดบ่แม่นบ่ยายแดงพี่ยายแดงเอาให้เบิด เห็นอยู่บ่เดี๋ยวขอโตหาก่อนเด้อค่ะ มันได้แห้ง